กมในหัวข้อที่หายากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเป็นแนวมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนวขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มองหาเกมเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพิ่มเกมไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแนวมอเตอร์คอร์สกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า SMX Supermoto vs Motocross นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถมอเตอร์คอร์สใน map ต่างๆซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีทั้งเรื่อง map แล้วก็ภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยนะครับตัวเกมยังมีรถให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีการตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเราเนี่ยจะสามารถวิ่งขับขี่ยังไงก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมยังสามารถสร้างด่านได้ด้วยนะครับตัวเกมยังสามารถปรับมุมมองในการเล่นได้นะครับจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็เป็นมุมมองบุคคลที่สามก็ได้เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้เลยนั่นเองนะครับเกมต่อมาก็ยังอยู่ในเกมมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบมอเตอร์คอร์สกันอยู่นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Clan Race PVP Motocross Race นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแข่งรถมอเตอร์คอร์ส PVP เล่นกับผู้เล่นซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นการสุ่มผู้เล่นมาให้เราแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเลือกสนามได้แล้วก็เลือกตัวของรถที่เราเนี่ยจะมาขับได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ตัวด่านภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะต้องแข่งกับผู้เล่นด้วยนะครับเราเนี่ยจะต้องทำเกมให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ตายง่ายมากๆเพราะตัวเกมเนี่ยถ้าเราแบบว่าชนกับอะไรสักอย่างนะครับเราจะเริ่มไปอยู่ในจุดเริ่มต้นภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมมอเตอร์ไซค์เล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Moto Hit Cream นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Moto Hit Cream เนี่ยจะเป็นเกมขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นภูเขาแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งภูเขาภายในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปแล้วก็ด่านภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตัวด่านเนี่ยก็จะมีสภาพอากาศที่แตกต่างกันด้วยนะบางด่านก็อาจจะเป็นทะเลทรายบางด่านก็อาจจะเป็นภูเขาน้ำแข็งก็มีเหมือนกันหรือว่าบางด่านก็เป็นป่าก็มีเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถเลือกแต่งแฟชั่นหรือว่าเลือกใส่เสื้อใส่ชุดเปลี่ยนรถก็ได้เหมือนค่อนข้างจะเป็นแบบแฟนตาซีมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เอาไว้เล่นเพลินๆเล่นชิลกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Moto X สาม M Delight นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งกีดขวางภายในตัวเกมนะครับก็เป็นสิ่งกีดขวางที่เราเนี่ยสามารถสร้างได้เองนะครับว่าเราเนี่ยจะสร้างด่านยังไงให้มีความสนุก หรือว่าเราเนี่ยจะสร้างด่านยังไงให้มีความยากนะครับแล้วก็จะต้องขี่ขับรถผ่านมันไปได้นะครับภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นแนว polygon ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะเกมแนวขับรถที่จะมีความท้าทายมากๆ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Motorbike Off-Road Racing นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องขับรถหนีจากกับดักต่างๆ ที่จะมาทำร้ายเรา ซึ่งกับดักภายในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายเลย มีทั้งเลื่อยตัด มีทั้งตัวของหินที่จะพุ่งมาโดนเรานะครับ แล้วก็รวมถึงระเบิดที่มาดักเราอยู่นะครับ เราเนี่ยจะต้องผ่านมันไปได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินได้ แล้วก็ตัวเกมก็จะมีความท้าทายภายในตัวนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆ มีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมที่มีชื่อว่า Max Air Motocross นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวขับรถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่เล่นแบบผาดโผนนะครับบนพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ด่านต่างๆนี่นะครับตัวเกมหลักๆไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องแสดงท่วงท่าสุดเจ๋งบนฟ้าให้ได้ตามที่เราชื่นชอบ หรือว่าตามที่ quest เขากำหนดให้ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีตัวของมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันนะแล้วก็ตัวละครต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วย แล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบการอัปเกรดตัวของท่วงท่าต่างๆ อัปเกรดมอเตอร์ไซค์อัปเกรดตัวละครของเราก็มีเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นชิวๆได้ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์ในสนามแข่งรถกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Moto Rider Bike Racing Game นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยรับบทบาทเป็นนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่จะอยู่ในสนามแข่งแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีรถต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเราเนี่ยสามารถปลดล็อกแล้วก็ซื้อกันได้แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการตกแต่งตัวละครด้วยว่าเราเนี่ยจะตกแต่งแนวสไตล์แนวไหนขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นกันแล้วก็ด่านภายในตัวเกมก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเรานี่สามารถเลือกเล่นได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบที่สมจริงมากๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาพกราฟิกที่สวยเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะเกมขับรถมอเตอร์ไซค์สุดมันกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hill Rider ทรี นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์ที่เราเนี่ยจะไปช่วยเหลือผู้คนต่างๆ ที่จะโดนจับจากแก๊งอันธพาลซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆอย่างมากเพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะ คล้ายๆตัวของอารมณ์เกมวิ่งนะครับคือเราเนี่ยจะเล่นไปเรื่อยๆตามด่านไปเรื่อยๆเมื่อเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยยังสามารถใช้อาวุธได้ตามที่เราเก็บมานะครับบางครั้งอาจจะเก็บได้กล่องที่สามารถยิงปืนได้นะครับกล่องที่สามารถรักษาความบาดเจ็บได้เพราะตัวเกมเนี่ยมันมีหลอดเลือดของตัวละครของเราด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีบอสให้เราไปจัดการกันด้วยนะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆอย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะภาพกราฟิกจะเป็นแนว polygon นั่นเองนะเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมเล่นผ่านด่านกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sunset Bike Racer Motocross นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งด่านภายในตัวเกมเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าหลักๆก็คือเล่นตามด่านไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บดาวเพื่อปลดล็อกด่านใหม่ๆนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมที่ปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นแล้วก็ตัวเกมมันจะเป็นรูปแบบเงาหรือว่าแนว Shadow นะครับเราไม่สามารถเลือกรถได้แต่ว่าเราเนี่ยสามารถขับขี่ได้ตามที่เราต้องการนะครับตัวเกมมีประมาณนี้เลยแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะอยู่ในธีมหุบเขาต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยกันแล้วก็อุปสรรคต่างๆในตัวเกมเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีระบบตัวของไนตรัสเพื่อเพิ่มความเร็วของเกมด้วยนะเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมที่อัปเกรดมาจากเกมเมื่อกี้เลยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่มีภาพสีเกิดขึ้นอย่างเกมที่มีชื่อว่า Bike Race Motorcycle เกมนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมผ่านด่านมันเคยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอัปเดตด่านขึ้นมาแล้วก็อัปเดตสีขึ้นมาให้เราได้ไปเลือกเล่นกันตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการอัปเกรดตัวของมอเตอร์ไซค์ของเราด้วยแล้วก็มีการซื้อต่างๆด้วยเพื่อให้ตัวเกมเนี่ยมีสีสันในการเล่นมากขึ้นนะครับตัวเกมเนี่ยก็ยังมีโหมด multiplayer แล้วก็เป็นโหมดเล่นคนเดียวก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมขับรถมอเตอร์ไซค์สมจริงกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Extreme Motorbike นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นขับรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างอิสระนะครับจะเล่นยังไงก็ได้หรือจะเล่น drift ต่างๆก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะมีตั้งแต่ตัวของบิ๊กไบค์ตัวของรถ chopper หรือว่าไปจนถึงรถที่อยู่ในยุคสมัยก่อนก็มีให้เราได้เลือกขับกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ map ภายในเกมค่อนข้างที่จะใหญ่ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดในส่วนต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้ด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเล่นในตัวไหนนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับตัวเกมนี้นะเกมมอเตอร์ไซค์ที่ต้องบอกว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้เล่นแล้วก็เป็นเกมที่ยอดนิยมอย่างมากสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mad Skill Motocross สามนะครับเป็นภาคที่สามกันแล้วนะครับสำหรับเกมมอเตอร์ไซค์วิบากแข่งกันนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเกมก็จะมีโหมด multiplay ที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมี มอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างจะเยอะแต่ละแต่ละคันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับตัวเกมหลักๆก็คือการเล่นผ่านด่าน แต่ว่าก็จะมีการออกท่วงท่าต่างๆ เพื่อเก็บตังค์หรือว่าเก็บทรัพยากรให้สูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมค่ายดังอย่างเกมที่มีชื่อว่า Drift Bike Unchained นั่นเองนะครับเกมที่ทำจากบริษัท Red Bull โดยตรง หรือว่าบริษัทเกี่ยวกับกีฬาโดยตรงเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สเป็นแนววิบากนะครับที่เรานี่จะขับในสนามต่างๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆนะก็คือการเล่นแบบว่ากดแท็บในหน้าจอแค่แท็บเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนการขับรถเนี่ยรถมันจะไปเองนะครับ เรามีหน้าที่แค่อาจจะเป็นการกระโดด อาจจะเป็นการสไลด์นะครับ การเลี้ยวต่างๆ ให้ทันเวลาก็พอ มันจะได้คะแนนในส่วนตรงนั้นไปเนาะ แล้วก็ตัวเกมนี้ก็จะมีรถต่างๆให้เราได้ไปเลือกขับกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลย ส่วนใหญ่มันจะเป็นการกล่องได้รถซะส่วนใหญ่นะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์ในธีมตัวของแนวไซเบอร์หรือว่าโลกอนาคตหน่อยๆอย่างเกมที่มีชื่อว่า Gravity Rider นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะแข่งรถในยุคสมัยที่เป็นแบบแนว cyberpunk นะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดในส่วนต่างๆของรถได้นะบางคันอาจจะเป็นรถที่เป็นแบบยานอวกาศก็มีบางคันอาจจะเป็นสี่ล้อก็มีก็สามารถแข่งได้เหมือนกันแต่ว่าหลักๆภายในเกมก็คือการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำคะแนนด่านนั้นให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็มาอัปเกรดตัวของรถของเรานะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมในตำนาน แล้วก็เป็นเกมที่ทำลงในมือถือกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Traffic Rider ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็เปิดตัวมานานแล้วแหละนะครับทั้งตัวของบนเว็บไซต์หรือว่าบนมือถือเองนะครับตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือการขับรถให้ทันเวลานะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับภารกิจภายในตัวด่านนะครับก็คือขับรถให้ทันเวลาเพราะว่าเวลาในตัวเกมเนี่ยมันจะลดหลั่นมาเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีด่านแต่ให้เราได้เลือกเล่นกันมากมายนะครับแล้วก็สามารถเลือกเวลาสภาพอากาศได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะขับในเวลาไหนนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถต่างๆให้เราได้เลือกขับกันค่อนข้างเยอะ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการขับที่ห้ามชนนะครับถ้าชนก็คือจบเลยนะครับเนาะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็เป็นบ้างสลับเกมมอเตอร์ไซค์นะครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม